อาจารย์จรัญครับติดตามเรื่องเลือกตั้งอินเดียเนี่ยผมคิดว่าคนไทยสนใจมากและเป็นเลือกตั้งที่น่าทึ่งเพราะว่ามันใช้เวลาเป็นเดือนเลยและการเลือกครั้งนี้ระหว่างโมดีกับราหุลเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นยังไงเดี๋ยวอาจารย์ลองเล่าปูพื้นให้คนไทยทั่วไปฟังกันว่ามันสำคัญยังไงเลือกตั้งครั้งนี้
ครับ คือ อินเดียเนี่ยเป็นประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
ในแง่ที่ว่าทุกพรรคการเมืองสามารถลงได้
อืม
นับตั้งแต่ปีที่ได้เอกราชมาแล้ว 1947 เห็นว่าคอมมิวนิสต์เองก็มีความสำคัญนะไม่ว่าคอมมิวนิสต์เลนินิสต์มาร์กซิสต์เหมาอิสต์คอมมิวนิสต์ของอินเดีย
ครับ มีหมด มีหมดเลยคอมมิวนิสต์
มี อยู่ในการเมืองของอินเดียมาแต่ต้น
คอมมิวนิสต์ในจีนก็หายไปแต่คอมมิวนิสต์กลับมาโผล่ในอินเดียเยอะเลย
ครับ ในอินเดียแล้วก็มีมาตลอด
อ่า
แล้วเป็นที่นิยมแล้วก็
นิยมด้วยเหรอ
หมายความว่าก็อยู่ในพรรคการเมืองมาตลอดทั้ง
ครับ
เป็นฝ่ายค้านบ้างฝ่ายรัฐบาลบ้างแล้วแต่สถานการณ์นะฮะ
ครับ
แล้วอย่างหนึ่งคนอินเดียเนี่ยเป็นนักประชาธิปไตยจริงๆ
อืมอืม
คือคนที่ถ้าเราสังเกตดูช่วงเลือกตั้งเนี่ยแม้จะอยู่ในโรงพยาบาลอะไรก็ต้องออกมาเลือกตั้ง
อืม
พยายามอย่างที่สุดเขาเชื่อในความเป็นประชาธิปไตย
ครับ ครับ
เราจะเห็นได้ว่าเราจะไม่มีทางเห็นอินเดียที่จะมีการปฏิวัติรัฐประหาร
ไม่มี
ไม่มีทางแล้วถ้ามีก็คิดว่าน่าจะเป็นการเดินขบวนของคนนับล้านคน ที่จะมาคัดค้าน
เออ ครับ
แม้แต่ช่วงทิ้งระยะเวลาบางสมัยของอินทิราคานธีอะไรก็แล้วแต่เห็นว่าในสุดคนก็รอเลือกตั้ง
ครับอืม
นะฮะแต่ว่าไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนผ่านที่จะทำไปสู่ คล้ายๆ เหตุการณ์อื่นๆแต่หมายความว่าในที่สุดก็ต้องจบลงด้วยความเป็นประชาธิปไตยและประชาธิปไตยของอินเดียนั้นมีตั้งแต่ระดับที่เรียกว่าปัญชายัต
อืม
พื้นบ้านท้องถิ่น และพรรคการเมืองในอินเดียตอนนี้มีอยู่ 2,000 กว่าพรรค
2,000 กว่าพรรคตั้งแต่ระดับรากหญ้ามาเลยนะ
ถูกต้องฮะ
อืม
แล้วก็คือการเมืองของอินเดียถ้าดูรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นส่วนผสมของ เรียกว่าทั้งระบบรัฐเดี่ยว
อืม
แล้วก็รัฐสหพันธ์ด้วยผสมกัน
ครับ
แล้วการเมืองของอินเดียก็เอาแบบอย่างมาจาก แคนาดาเป็นหลัก
ไม่ใช่อังกฤษเหรอ
นะฮะไม่ใช่ฮะ
เออ
ถ้าดูจริงๆทั้งหมด
ทั้งที่อังกฤษปกครองเขาเนี่ยนะ
ใช่ครับแต่ว่ามันมีส่วนผสมของสิ่งนั้นอยู่ด้วยครับ
ครับ อืม ครับอืมครับ
แล้วก็มีความสำคัญในแง่ที่ว่าคน900ล้าน
อืม
คนหนุ่ม ที่ขึ้นมาในการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยประมาณ27ล้านคนอะไรแบบนี้เป็นต้นอันนี้ถือได้ว่าเยอะ
อ๋อ 27 ล้านคนนี่คือ first time voter
ถูกต้องนะฮะที่ว่าอายุ18นะฮะพอดีอะไรแบบนี้
อืม อืม
ฉะนั้นเห็นได้ว่าคืออินเดียทุกอย่างมันใหญ่หมด
ครับ
อินเดียที่ไปอยู่ต่างประเทศก็30กว่าล้าน
อืมอืม
นะฮะ ที่เรียกว่าอินเดียไดแอสโปรานะฮะก็ คือนั้นอินเดียเนี่ยผมว่า มันเป็น ตัวอย่างที่ดี
ครับ
ในการเลือกตั้ง
อืม
แล้ว จะเห็นได้ว่าแม้ว่าจะมี7ขั้นตอนของการเลือกตั้งแล้วแต่ในที่สุดเวลานับก็นับวันเดียวกันแล้วก็ คล้ายๆว่า โอกาส พูดง่ายๆว่ามันจะมีการคล้ายๆซื้อเสียงอะไรๆมันก็มีอยู่นะฮะแต่ผมว่าถึงในท้ายที่สุดแล้วมันก็ลงตัวค่อนข้างดีกว่า
ครับ อืม อืม
การเลือกตั้งที่อื่นนะครับ
เขาใหญ่อย่างนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีตั้ง900ล้านคนอย่างนี้เนี่ยเขาบริหารยังไงอะอีกกตเขาต้องเก่งมากเลยนะ
ครับ กกต.เก่งถ้าเราจำได้ว่ากกต.ก็เคยลงโทษผู้นำของประเทศด้วยซ้ำไปนะฮะที่ผ่านมาแต่ไม่จำไม่ได้ว่าเป็นผู้นำคนไหน
เอออืม ครับ ครับ
ก็คือถูกข้อหา
อืม
โกงการเลือกตั้งอะไรแบบนี้คือกกต.ใหญ่ถึงขนาดนั้น
อืมอืมอืม อิสระจริง
อิสระจริงนี่คือลักษณะเด่นของอินเดียนอกจากจะมีรัฐธรรมนูญที่ยาวที่สุดในโลกแล้วระบบการศาลค่อนข้างอิสระ
อืม อื
อันนี้คือลักษณะเด่นที่นั่นเลยกกต.มีอำนาจจริง
ม ครับ ครับ
ครับ
เขาเปรียบเทียบกันระหว่างจีนกับอินเดียว่าดูซิว่าระบบไหนจะไปได้เร็วกว่าของจีนนี่เป็นพรรคคอมมิวนิสต์พรรคเดียว
ครับ
เลือกตั้งไม่มีอาจจะเลือกตั้งเฉพาะในพรรคเขามีแต่อินเดียนี่ถือเป็นประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่ครับ
เสรีที่สุดแสดงความคิดเห็นได้ตลอดวิพากษ์วิจารณ์ได้ตลอดเศรษฐกิจสองประเทศนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ก็แข่งกันดูว่าสูตรไหนจะสำเร็จกว่ากันอาจารย์มองเปรียบเทียบสองประเทศนี้ยังไง
ครับคือเขาเวลาเขาพูดถึงจีนกับอินเดียเนี่ย
อืม
คืออินเดียดีในด้านซอฟต์แวร์จีนดีในด้านฮาร์ดแวร์
นะครับ
นะฮะ ความเป็นจริง ถ้าเราอยู่ในอินเดียเนี่ยเราจะเห็นว่า
อืม
อย่างน้อยอินเดียก็เป็นประเทศที่คนจีนไม่อยู่
เหรอ
เราแทบจะไม่เจอคนจีนเลย
น้อยมาก
ทั้งๆที่เรารู้ว่าที่ไหนมีควันที่นั่นมีอินเดียที่นั่นมีจีนนะฮะแต่ว่า จีนจะอยู่ในปากีสถาน เพราะว่าจีนเป็นพันธมิตรกับปากีสถานนะอันนี้มีแน่นอนกับบางส่วนจะมีอยู่เล็กน้อยมากในเมืองโกลกาตา
ปากีสถานอ๋อ ครับ
คือพอมีคนจีนอยู่บ้างแต่ว่าถือว่าน้อยมากๆทั้งนี้เพราะว่าเคยมีปัญหากัน
อืม ครับอืม อืม
จริงๆแข่งอำนาจกันมายาวนาน
ใช่
นะฮะแต่ว่าอย่างที่เรารู้ว่าอินเดียก็พ่ายแพ้สงคราม
ครับ
ชายแดนทั้งเหนือไป
ครับ
แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วตอนนี้ถ้าวัดความเติบโตกันเขาบอกว่าก็คงจะทิ้งกันอยู่ราวๆสัก10
อืม
กว่าปีนะ
เหรอเหรอ
<laughs> ตอนนี้ก็บางคนคาดว่าจีนจะขึ้นมาแทนสหรัฐในปี 2025 อันนี้คือ
ใช่ใช่ใช่
ตามบรรดาอาจารย์ของธรรมศาสตร์
ครับ <laughs> ใช่ครับแต่ว่าอินเดียเขาก็ถือว่ามองในระยะยาวเนี่ยเขาจะไปได้ดีกว่าเพราะว่าจีนเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะระเบิดจากข้างในเมื่อไหร่ใช่ไหม
<laughs> ว่าไว้แบบนั้น ถูกต้องถูกต้อง
เออ
ครับทีนี้ ที่คุณสุทธิชัยหยุ่นพูดน่าสนใจ
อืม
คือการเมืองแบบพรรคการเมืองเดียวแบบกรณีของจีนเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีการคอร์รัปชัน
อืม
โอกาสของการตัดสินใจ สร้าง 14 เมืองภายในระยะเวลาที่กำหนดได้นะฮะหรือว่าตัดสินอะไรมาก็ทำได้เลย
ใช่ใช่ครับ ครับ
ในขณะที่อินเดียนั้นต้องผ่านกระบวนการถกเถียงในรัฐสภา
ใช่
เจอกับพรรคคอมมิวนิสต์เจอกับพรรคนู้นพรรคนี้
แล้วมีสื่อมวลชนอีกจะมี
ก็จะได้
NGO อีกใช่ไหมครับที่ถกแถลงกันเกือบทุกเรื่องเลยครับ
ใช่ ของไทยกว่าจะมีสนามบินได้50 ปีถกเถียงกันนะฮะ
ใช่ใช่
อันนี้คือข้อดีของประชาธิปไตยมันดีในแง่ที่ว่าเกิดจากการถกเถียงเจออะไรแต่ว่า
ครับ
มันก็พัฒนา
อืม
เร็วถ้าเกิดว่าพรรคการเมืองพรรคเดียวแล้วดีเนี่ยมันก็รวดเร็วอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่า
ใช่ อืม
หนึ่งถ้าไม่ดีก็มันเป็นการรวบอำนาจไปเลยอันนั้นก็เป็นผลเสีย
แต่ผู้นำจีนเนี่ยสีจิ้นผิงเขาก็ยอมรับว่าถ้าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยมีคอร์รัปชันเนี่ยอยู่ไม่รอดเขาบอกประเทศพรรคจะอยู่ไม่ได้ถ้าพรรคคอมมิวนิสต์จีนมีโกงกันคอร์รัปชันกันเนี่ย
ถูกต้อง
พรรคเจ๊งประเทศทั้งประเทศก็เจ๊ง
ถูกต้อง
จากนั้นมันก็มีจุดอ่อนนะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า
อืม
เราจะวิธีไม่ให้มีคอร์รัปชันได้อย่างไรเนี่ยก็คือแต่จริงที่ผ่านมาเขาลงโทษรุนแรงกับคนที่คอร์รัปชันนะฮะ
ครับ อืม ครับใช่โอ้เขาปราบแรงนะฮะ
ใช่ฮะ
อินเดียล่ะคอร์รัปชันเยอะไหม
อินเดียต้องพูดเลยว่าคอร์รัปชันเยอะ
เยอะนะ
คอร์รัปชันตั้งแต่ระดับ
อืม
ล่างไปถึงระดับบนตั้งแต่สนามบินไปถึง ระดับไหนก็ไม่รู้
สลัมสลัมนี่มีคอร์รัปชันหมด
คือเขาเรียกภาษาอุรดูเขาจะเรียกว่าอีนามก็คือเงินใต้โต๊ะอะไรพวกนี้มันจะมีอยู่บ่อย
อ่า ครับอืม
ลักษณะแบบนี้แต่ว่าเขาก็รณรงค์เรื่องนี้กันอยู่
ครับ ครับอืม
นะฮะได้มีนักการเมืองของเขาออกมารณรงค์จนยอม
อืม
ทุกอย่างเพื่อต่อต้านการคอร์รัปชัน
ครับ
นะฮะอันนี้คือจุดอ่อนของอินเดียหนึ่งในนั้นก็คือ
อืม
ปัญหาคอร์รัปชันที่ยังค่อนข้างจะแก้
ครับ
ยังไม่ค่อยสำเร็จนะฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงการเติบโตถ้ามองจริงๆอินเดียไม่มีปัญหาสงคราม
ครับ อืม
เศรษฐกิจในขณะนี้และการโตของอินเดียค่อนข้างจะต่อเนื่อง
อ่า ครับอืม
นะฮะ และอินเดียนี่ก็เปลี่ยนแปลงไปก็คือว่าแต่ก่อนอินเดียยึดแนวคิดของบัณฑิตยวาหลาลเนรูก็คือ non-aligned ก็คือไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
นั่นใช่ ครับ
จนกระทั่งมาถึงการล่มสลายของคอมมิวนิสต์
อืม
อินเดียเริ่มเปลี่ยนไปคบกับสหรัฐและเปลี่ยนจากคำว่า
อืม
non-aligned มาเป็น พูดง่ายๆว่า หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์นะฮะตอนหลังอันนี้ก็เลยระยะหลังอินเดียก็หันมาทางสหรัฐ
อ่าฮะครับ ตอนนี้อินเดียเอียงมาทางสหรัฐมากกว่ารัสเซียแล้วใช่ไหม
นะฮะ มากกว่าแต่ว่ายังมีความสัมพันธ์กับรัสเซีย
อืม
แต่ว่าถ้าเอียงมาทางสหรัฐแล้วอินเดียก็ต้องพ่วงความสัมพันธ์อิสราเอลไปด้วย
อ่า
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เห็นอยู่ครับครับ
ใช่ใช่ที่จะผูกกันมานะผูกกันมานะครับเลือกตั้งครั้งนี้นายกรัฐมนตรีโมดีเจอกับราหุลของพรรคคองเกรส
ใช่
เลือกตั้งเริ่มตั้งแต่วันที่11ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
11 เมษาทั้งหมดมันกินเวลาเป็นเดือนเลยเหรอครับ
โดยปกติก็ใช้เวลายาวนานนะครับเพราะว่าอินเดียเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลนะฮะแล้วก็มันมีซอกมันมีที่เรียกง่ายๆว่าหลืบซอกอะไรที่จะต้องเข้าไปยังต่างๆนะใช้ทั้งยานพาหนะทั้งวัวทั้งควายอะไรก็ไปช่วยกันแบกกองเกิงอะไรมันหมดนะ
อืม ครับ ใช่ ครับ
ก็อินเดียก็ต้องใช้เวลา
อืม
พอสมควรนะฮะ
ครับเป็นเดือนนี่หมายความว่าแต่ละรัฐจะลงหย่อนบัตรไม่ ไม่ใช่วันเดียวกันได้ไงฮะ
ไม่ใช่วันเดียวกันนะฮะ
อืมอืมอืม
การกำหนดพื้นที่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการหรือว่ามองความจำเป็นของแต่ละพื้นที่ว่าควรจะเป็นอย่างไรภูมิอากาศอะไรแล้วด้วยนะฮะ
ครับอืม
แล้วก็แต่ในที่สุดเนี่ยเขาบอกว่าแม้ว่าจะลงต่างอย่างไรแต่วันนับต้องเป็นวันเดียวกันนะ
อ๋อนับตั้งวันเดียวกันอ๋อครับ
ครับอันนี้ก็เป็นที่เข้าใจ
อืม
แล้วการกล่าวหาเรื่องโกงการเลือกตั้งเนี่ยถ้าดูจริงแล้วอินเดียก็ไม่หนักหนาสาหัส
อืม ครับอืม
ไม่หนักหนาสาหัส
อืม
และที่สำคัญก็คือว่า นักการเมืองอินเดียสามารถสมัครได้2พื้นที่
เหรอ
เช่นผมสมัครที่อยุธยาด้วย
อ่ะ
สมัครที่กรุงเทพด้วย
ได้ด้วยเออ
ได้ด้วยแล้วเลือกเอาเองว่าจะเอาไหน หลังจากได้ผลออกมาแล้ว
อ๋อ
อันนี้
หมายความว่าถ้าเราชนะทั้งสองเขตเราเลือกได้
เหลือเขตเดียว
เหลือเขตเดียว
เราเลือกเอาว่าจะอยู่ที่ไหน
อ๋อเออ เอาแล้วประชาชนไม่งงเหรอเขตแต่ละเขตบอกเฮ้ยเราเลือกไม่รู้เราจะได้เขาหรือเปล่าอ่ะ
ใช่เขาประชาชนก็ต้องรู้แต่ต้นแล้วว่าแล้วแต่เขาจะเลือกใครแต่ว่าลงไว้ให้ก่อนแบบนี้เป็นต้น
อ๋อ เออแต่มันจะไม่ต้องไปรัฐเดียวกันไหม สองเขตหรือว่าแล้วแต่เลย
อ๋อส่วนใหญ่คนละรัฐ
อ๋อคนละรัฐเลย
อย่างเช่นเอาทางเหนือรัฐหนึ่งทางใต้รัฐนะครับ
แปลว่าไม่มีเงื่อนไขว่าคุณต้องมาเป็นประชาชนอยู่ที่นั่นมีทะเบียนบ้านอยู่ที่นั่นก่อนเหมือนกับบ้านเรา
อ๋อไม่มีครับ เท่าที่รับทราบนี่คือสามารถทำได้เลย
อ๋อ เออเออครับ
ซึ่งผมว่า ในฐานะที่เป็นพลเมืองก็น่าจะเป็นแบบนี้นะ
ครับ
คือเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เมื่อเป็นคนไทย
อืม ครับ
เราก็คือคนไทยอ่ะแต่ว่าใครจะเลือกเราไม่เลือกกันแล้วแต่
ใช่ ครับนายกโมดีเป็นไงครับ ผลงาน
นายกโมดีเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์ในตอนหลังว่าสิ่งที่พูดไว้เนี่ยทำไม่ได้หลายเรื่อง
อืมอืมอืม
หนึ่งเป็นนายกที่ ข้อมีข้อวิพากษ์วิจารณ์นิดหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นพรรคฮินดูชาตินิยม
อ่า
ภารติยชนตะ
ครับอืม
นะฮะก็เป็นที่รับทราบกันก็คือค่อนข้างจะสร้างขั้วฮินดูมุสลิมมากไปนิดหนึ่ง
อืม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 
ซึ่ง คอนเกรสจะไม่ค่อยมีลักษณะแบบนี้
ครับอืมอืม
นะฮะ แล้วเขาครั้งหนึ่งสมัยที่เป็นมุขมนตรีที่รัฐกุจราตเนี่ยก็โมดีเองมีการจลาจลทางศาสนา
อ่า
และจัดการไม่ได้
ครับ
นะฮะอีกอย่างหนึ่ง
และมีคนตายเยอะที่ยังตอบคำถามนี้ไม่ได้ใช่ไหมว่าตัวท่านเกี่ยวหรือไม่ยังไงใช่ไหม
จนตายเยอะ ตอบไม่ได้จนถึงวันนี้ ใช่
อืมอืม
แต่โมดีเองก็พยายามแสดงตัวว่าเขาเป็นคนติดดินหรือว่าอื่นๆ
อืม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 
เช่นบอกว่าเคยเป็นยามมาก่อนเคยขายชามาก่อน
ใช่ใช่คือเชื่อแม่ขายชามาก่อน
ใช่ฮะใช่ฮะแต่ว่าเรื่องจริงก็ไม่รู้แต่เขาเรียกเป็นนักพูดที่เก่ง
เก่งนะ
นักพูดทางเศรษฐกิจ
นักปราศัยที่เก่งมาก
ใช่ใช่อันนี้เป็นจุดเด่นของพรรค
อืม
BJP
ครับ
ทั้งก่อนหน้านี้ทั้งคนที่เสียชีวิตไปแล้วอดีตหัวหน้าพรรคเนี่ยวัชปายีก็เช่นเดียวกันก็มีลักษณะแบบนี้
อืม ครับอืม ครับแต่การที่เขาสามารถโค่นคอนเกรส
ครับ
ของตระกูลกันตีได้ก็ต้องถือว่า
ถือว่าเก่งมากนะฮะแต่ว่ามันเป็นช่วงที่คอนเกรสอยู่มาแล้ว10
อืมอืม
ปี
อืม
แม้ว่าจะสร้างความเจริญภายใต้ผู้ปกครองที่เป็นชาวซิกอย่าง
ครับ
ดร.มันโมฮันซิงก็ตาม
ครับ
นะฮะแต่ว่า ระยะเวลานั้นทำให้คนเริ่มเบื่อ
อืมอืม
เริ่มอะไรก็อยากจะลองของใหม่
ครับ
แล้วก็ได้โมดีไปทีนี้โพลล่าสุดมันเป็นอย่างนี้ว่า
อืม
คาดเดายากมาก
เหรอฮะ
เพราะว่าคราว
สูสีเลยเหรอคราวนี้
ที่แล้วเนี่ยราหุลแพ้ไปเยอะมากเรียกว่าถล่มทลายแพ้แต่ว่าคราวเนี่ย
อืม ครับ
มีหลายอย่างที่โมดีถูกวิพากษ์ไว้เหมือนกันว่า
อืม
คนว่างงานเยอะ
อืม
ฮินดูมุสลิมอะไรไม่ได้ลดลง
ครับ
แล้วก็ พูดง่ายๆว่าสิ่งที่พูดไว้หลายโครงการก็ทำไม่ได้
อืมอืม
อันนี้ แต่ไม่มีใครการเมืองของอินเดียเป็นการเมืองที่คาดเดายาก
ครับ
สมัยที่คองเกรสชนะก็ไม่มีคาดเดาว่าจะชนะขนาดนั้น
ฮะ เออครับอืม
แล้วก็มาเป็นพระราชชนะแต่ว่าการเมืองของอินเดียโดยที่ผ่านมาเนี่ยมันจะกลับไปสู่อย่างเก่าหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเป็นการเมืองที่มาจากเยอะมากมาจากวรรณะมาจากท้องถิ่นมาจากภาษา
อืม ครับ อืม ใช่
มาจากภาค
ครับ
นะฮะงั้นจะเป็นพรรคอย่างเช่นเตเลกูเดซัมพรรคอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดครับ
อืม ครับ ราหุลครั้งนี้หาเสียงยังไงเพื่อจะชนะกลับมาให้ได้
ราหุลครั้งที่แล้วถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าห่างเหินประชาชน
ใช่
วิธีพูดวิธีอะไรมัน
ก็ตระกูลนี้เป็นตระกูลผู้ดีนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ตระกูลนี้ครองอินเดียมา25
อ่า
ปี
เออ
อันนั้นเขาก็เขาเรียกว่าอะไรนะ คานดีเนรู dynasty เนี่ยมันนานมาก
ใช่
แต่ว่าคนก็เชื่อว่าการเมืองที่เป็นระบบที่สุดนั้นยังเป็นของคองเกรสอยู่
อืม
ที่อื่นนั้นเป็นเพียงช่วงสลับมาตลอด
ใช่
ภารตยชนะตาเคยชนะแล้วแวบเดียวแล้วเลิกแล้วมาใหม่
อืม ครับ
แล้วกลับไปหายแล้วมาใหม่แล้วก็มีพรรคอื่นๆเข้ามา
อืม ครับ
แทรกๆอยู่แต่ว่าที่ยืนหยัดนานมากก็คือคองเกรสคองเกรสมีมาตั้งแต่สงครามก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่ ใช่
ราวๆนั้นนะฮะครับครับ
ใช่อืมฉะนั้นการที่ตระกูลการทีถูกโค่นนี่เป็นเรื่องใหญ่มากตอนนั้นใช่ไหมครับอืมครับ
ใช่ใช่ แล้ว แต่ละคนที่สูญเสียชีวิตของคานธีเนี่ยเป็นการเสียชีวิต ที่เรียกว่าเป็น
อืมใช่
โศกนาฏกรรม
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นลูกชาย
อืม
ที่เครื่องบินตก
ครับ
รายีฟคานธีซึ่งถูกระเบิดของสาวอายุ14 ปี
ใช่
ชาวทมิฬ อินทิราคานธีซึ่งถูกสังหารโดยชาวซิกด้วยกัน
อืม อืม อืม
นะฮะ หรือแม้แต่คนที่ให้
อืม
สามีของอินทิราคานธีใช้นามสกุลมหาตมะคานธีก็ถูกสังหาร
ใช่
เช่นเดียวกัน
ใช่คือจบไม่สวย
จบแบบ
อืม
โศกนาฏกรรม
ราหุลไม่กลัวเรื่องความปลอดภัยตัวเองเหรอ
พ่อแม่แม่ราหุลเป็นคนที่กลัวที่สุด
ใช่ไหม
คือสมัยที่ราหุลกับ
แม่ราหุลที่เป็นอิตาเลียนเนี่ยนะ
อิตาเลียน
อ่าฮะ
คือคนก็วิจารณ์ว่าทำไมคนอินเดียเยอะแยะให้อิตาเลียนขึ้นมาเป็นคองเกรส แต่ว่าโซเนียคานธีเนี่ยฉลาด
อ่า
เขาบอกว่าเขาพูดฮินดีได้
ใช่
เขานุ่งสารีเขาอยู่อินเดียมา40
ครับ
กว่าปีแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วเขาก็ใช้ชีวิตแบบอินเดียตลอด
แล้วเขาเป็นงั้นจริงไหมเขาพยายามทำตัวเป็นอินเดียเลยใช่ไหม
จริงฮะ จริงฮะจริงฮะแต่หลังจากรายีฟคานธีเสียชีวิตเนี่ยเวลาลูกไปเรียนที่ไหนก็ต้องไปสร้างคล้ายๆกระจกปิด
อืม อ่า
ก็กลัวโศกนาฏกรรมเพราะว่ามันเกิดกับครอบครัวตัวเอง
กลัว ครับ อืม ครับ
แต่เนี่ยเพิ่งจะลดความกลัวลงไปหลังจากการเลือกตั้งที่ยอมส่ง
อืม
ราจีฟคานธี ส่งราหุลคานธี
ราหุลก็เห็นไปหาเสียงในที่ต่างๆก็ไม่ได้กลัวว่าจะโดน
ใช่ฮะไม่กลัวแล้วไม่กลัวและอีกอย่างหนึ่งคนที่จะพาเสียงขึ้นมาได้เนี่ย ก็คือน้องสาวซึ่งเป็นที่นิยมเหมือนกันก็คือปริยันกานั่นเอง
อืม เปียก็เออ
นี่เขาก็เป็นที่นิยม
เปียก้านี่ลงด้วยไม่ได้ลง
ปริยันกาเนี่ย น่าจะลงนะถ้าผมไม่ได้ตามเรื่องนี้อย่างแท้จริงเพราะว่าเห็นว่าระยะหลังเนี่ยให้ปริยันกาไปหาเสียง
ครับ ครับ อืม
ในหลายแห่งแล้วคนก็นิยมมากนะฮะเขาเป็นคนที่นี้
ใช่ อืมอืม
น่าสนใจนะฮะที่ผมคิดว่า
ครับ
มีบทบาทสำคัญอยู่
อืมฉะนั้น ผลจะประกาศวันที่เท่าไหร่ของเดือนพฤษภามั้ง
ผลน่าจะประกาศ ที่ผมดูมาผมก็
กลางเดือน กลาง
กลางเดือนพฤษภาครับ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 
กลางเดือนใช่ไหมครับอืม
น่าจะเป็นทักราว
แสดงว่าการ
10 กว่า
นับคะแนนนี่เขาจะนับวันเดียวกันหมดเลยเหรอครับ
นับวันเดียวกันหมดแล้วก็จะมีการถ่ายทอด
อืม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  โอ้โห900กว่าล้านนี่นะ ปกติใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็คงสูงใช่ไหมครับ
คนอินเดียใช้สิทธิ์สูง
อืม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 
โดยปกติเราชอบการเลือกตั้งมาก
อืมครับแต่ไม่ได้ใช้
การเลือกตั้งเนี่ยมันไม่เฉพาะระดับชาตินะ มหาวิทยาลัยก็เป็นแบบนี้
อ่า
เวลาเลือกตั้งนายกมหาวิทยาลัยเนี่ยหาเสียงกันเหมือน <laughs> อินเดียนี่เป็นอย่างนี้จริงๆ
จริงๆ
ใช่ครับใช่
เขาสู้กันอย่างใช้วาทกรรมเนี่ยนะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
การ ปราศัยนี่ดูเดือดมาก
ครับครับครับ
อืมอืมมีเพื่อนผมเป็นอินเดียขอพูดแซวเล่นว่าคุณอินเดียนี่นะเจอกันเกิน3 คนตั้งพรรคการเมืองละ
ใช่ใช่ใช่คงไม่มากถ้างั้นคงไม่มีพรรคถึง 2,000 กว่าพรรค
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เพิ่มทุกปีแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะใช้หลายๆอย่าง
อืม อืมอืมคิดว่าราหุลคานธีเนี่ยเก่งขึ้นไหมเพราะว่าผมก็ติดตามแกตั้งแต่แกยังเด็กๆเนี่ยมา ช่วงแรกๆที่ดูเหมือนจะไม่พูดก็ไม่เป็น เป็นลูกแง่ของแม่ทำนองนั้นอ่ะแต่ช่วงหลังเนี่ยผมดูก็หาเสียงช่วงหลังเนี่ยรู้สึกว่าโอ้เดี๋ยวนี้ เก่งกาจกล้าพูดอะไรต่ออะไรเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
บางสำนักข่าวของอินเดียเริ่มพูดว่าคะแนนน่าจะออกมาสูสี
อ่า
แต่ว่า เวลาเป็นจริงเนี่ยเราก็ไม่ค่อยรู้เพราะว่าอย่างคราวที่แล้วเนี่ยคนก็คิดว่าคอนเกรสคงไม่แพ้ขนาดนั้น
ครับ อื
แต่ว่าแพ้เยอะมากฮะ
ม ครับครับ
แล้วก็ไม่มีใครคิดเหมือนกันว่าการเมืองของอินเดียพรรคเดียวจะชนะมากขนาดนั้นเพราะโดยปกติมันจะเป็นการเข้ามาผสม
ครับ
ก็คือครั้งหนึ่งคอนเกรสนำมาตลอด
ครับ
แล้วก็มีพรรคขั้นๆแล้วก็มาภารติยะชนะตะแล้วก็พรรคอื่นมาเสริม
ครับ
แต่ช่วงหลังเนี่ยเป็นการชนะของพรรคเดียวที่เยอะมากในประวัติศาสตร์
ตลอดต่อมาตั้ง20กว่าปี 25ปีเลยครับ
25 ปีครับครับ ถือว่ายาวนานมาก
อืมจุด
แล้วการเมืองนี้การเมืองอินเดียเนี่ยสนุกเพราะว่าการเมืองอินเดีย คล้ายๆว่ามันมีการเลือกตั้งทั้งทุกระดับนะฮะ <laughs> ทุกระดับ
แล้ววันเลือกตั้งวันเดียวกันนี้ใช่ไหมที่ต้องการหลายใบเลย
แล้วก็มีอะไร ที่กาหลายใบเลยเนี่ย ของอินเดียรู้สึกจะเป็นการเลือกสมาชิกโลกสภาก็คือสภาผู้แทนราษฎรเป็นหลัก
รัฐสภา ครับ
ครั้งนี้เป็นสภาใหญ่
อืมก็ใช้แบบแคนาดาก็คือเลือกสสสสไปเลือกนายกแหละครับ
ครับครับครับ
ไม่ได้เลือกนายกตรงใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับใช่ครับแต่ก็เป็นที่รู้กันว่านายกก็จะมาจาก
อืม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  ใช่ อืม
หัวหน้าพรรค
ใช่ครับ
ครับครับ
ช่วงหลังนี้เขาก็มีปัญหาอินเดียกับจีนตรงชายแดนที่แคชเมียร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มันยืดเยื้อมากเลยนะระหว่างจีนกับอินเดียตรงชายแดนตรงนั้น
ครับ เลยแคชเมียร์ไปแถว ออกไป เหนือเหนือมากๆหน่อย
ครับ
ก็มีนะฮะแต่ว่าระยะหลังเนี่ยอินเดียกับจีนมีนโยบายคล้ายกัน
อืม
เน้นเศรษฐกิจ
อ่าครับ
รวมทั้งรัสเซียด้วย
ครับ
รัสเซียจีนอินเดียมาเหมือนกันหมด
อืมอืมอืม
ระยะหลังเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งแต่ความขัดแย้งที่อินเดียไม่สามารถหลีกหนีได้ก็คือความขัดแย้งกับปากีสถาน
ปากีสถานนะ
และครั้งนี้ โมดีก็เอาเหตุการณ์ปะทะกับปากีสถานหรือ
อืม
มาเป็นข้อหาเสียงเขาบอกว่านี่เป็นจุดหนึ่งของการหาเสียงของโมดีที่ว่าคนอินเดียจะต้องนอนเรียงกันเป็นก้อนหิน
ครับ
เพื่อจะสู้กับปากีสถานนะ
โอ้โหเอางั้นเลยนะ
สาเหตุหนึ่งที่องค์กรของเอเชียใต้ไม่ก้าวหน้าเนี่ย
เออฮะ อืม อืม
เป็นเพราะเวลาประชุมอินเดียปากีสถานมันไม่ค่อยลงรอยกัน
นั่นสิ
ถ้าเปรียบกับอาเซียนอาเซียนเนี่ยมันจะมีคอมมิวนิสต์สังคมนิยม CLMV อะไรก็แล้วแต่แต่มันก็พอประนอมประนอมได้คุยกันได้ครับ
ใช่ใช่แต่ของอินเดียปากีสถานนี่ยาก
อยากมักจะไม่ลงรอยเขาบอกว่างบประมาณ
อืม
ด้านกลาโหมเนี่ย
ครับ
ของสองประเทศเนี่ยสามารถสร้าง โรงเรียนได้วันละหลัง
และสองประเทศนี้ก็มีอาวุธนิวเคลียร์ด้วย
ใช่
ไอ้ตรงนี้ที่เขา
แต่ว่าที่น่าสนใจคือว่าทันทีที่ ปากีสถาน
อืม
ทดลอง นิวเคลียร์เข้าที่ชื่อว่าคารีหรือแปลว่านางฟ้าเนี่ยนะ
เออครับ
ของอินเดียชื่ออัคนีแปลว่าไฟ
โอ้โห
นะฮะอินเดียทดลอง5ลูก
อ่า
ปากีสถานทดลอง6ลูก
เออเออ
แต่ว่าการทดลองเนี่ยเป็นสมัยของภารติยชนตะ
อ๋อ
สมัยวัชปายีไม่ใช่สมัยของคองเกรสนะฮะ
เอาไว้ไป ครับอืมครับ
แล้วก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าในท้ายที่สุดปากีสถานก็มี
นี
แต่หลังจากปากีสถานมีแล้วเนี่ยข้อหนึ่งที่เห็นก็คือว่า
่
ปัญหาแคชเมียร์อินเดียไม่ได้ปราบปรามแบบเดิม เพราะหวั่นความรุนแรง
อืม
ก็คือว่าอย่างน้อยมีช่องทาง
ครับ
ที่ว่าพูดคุยกันบ้างอะไรกันบ้างเพราะว่าเริ่มเห็นว่าปากีสถานก็มี
ครับ อืม
อาวุธที่ทัดเทียมกันเหมือนกันนะครับ
ครับ คนไทยควรจะสนใจอินเดียมากขึ้นยังไงบ้างเพราะว่า เราสนใจอเมริกายุโรปจีนเนี่ยแต่กับอินเดียเนี่ยอาจารย์คิดว่าคนไทยสนใจน้อยไปไหม
น้อยไป
อืม
น้อยไปสังเกตดูให้ดีว่า เวลาเราเปิดสาขาอินเดียศึกษา ถ้าเทียบกับจีนศึกษานะ
<laughs> คนละเรื่องเลย
จีนศึกษาเนี่ยมากันเยอะอินเดียนี่ต้องคล้ายๆได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลคือ
ครับ อืมอืมอืม
ตอนนี้อินเดียเขาทำอย่างหนึ่งก็คือซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์
ก็คือเน้นการศึกษาให้ทุนไปเรียน
ครับ อืม
ชุมชนพ่อค้าอินเดียสนับสนุนให้ทุนศึกษาคนเรียนอินเดียศึกษา
ครับ อืม
อันนี้ดี ก็คือเรากับอินเดียเนี่ยควรจะมีความสัมพันธ์ที่ดี
ใช่
เราเห็นได้ว่าเรายืมภาษาเข้ามาเยอะมาก
ใช่
เยอะแยะตั้งแต่เช้ายันค่ำในภาษาอินเดียหมดนะฮินดี
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็เรามีความสัมพันธ์ทางด้านพุทธศาสนา
อืม
ตั้งแต่สมัยอโศกมหาราชที่ส่งออก
ครับ
พูดง่ายๆว่าที่พุทธศาสนาเข้ามาจากอินเดีย
ครับอืม
นะฮะแล้วก็ ประเพณีอะไรเราก็เอามาจากเขาเยอะ
เออ
พูดง่ายๆว่าเราคล้ายๆวิธีตั้งแต่ไหว้
ครับ
ความผูกพันด้านศาสนา
ครับ
วิถีชีวิต นะฮะแต่
อืม
เรากับอินเดียเนี่ยห่างเหินกัน
ใช่
ในแง่ของการเมืองเพราะว่าในช่วงของสงครามเย็นนั้นอินเดียสนับสนุนเกาหลี
อืม
เหนือเราเกาหลีใต้อินเดียเวียดนามเหนือเราเวียดนามใต้
เหนือ ครับ
หรือว่า
<laughs> เออใช่ใช่
เขมรแดงอะไรก็ต่างกันหมดทุกเรื่อง
คนละซีกเลยนะ
คนละซีกเลยเพราะว่าเขามีความสัมพันธ์กับอดีตสหภาพโซเวียตที่ไปคล้ายๆกันแม้ว่าจะประกาศตัวว่าไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
อืม อืม ครับ
แต่ช่วงนั้นนะทำให้เราห่างเหินอินเดียเราเพิ่งมาจะดีอินเดียหลังจากปี
อืม
1990คือหลังสิ้นสุดสงครามเย็นเรามาดีเพราะอะไรเพราะว่า
ครับ
เราเริ่มรื้อฟื้นหลายๆอย่างแล้ว
ครับ
ระยะหลังนี้เราได้ดุลของอินเดีย
ได้ดุลมาการค้าเนี่ยเหรอ
ซึ่งจะ เราดีกว่าเราได้เยอะกว่าแล้วก็เราเริ่มผูกพันกับอินเดียผ่านบิมสเทค
อืมครับ ใช่
ผ่านความสัมพันธ์อ่าวเบงกอล
ครับ
แล้วก็ระหว่างเอเชียเฉียงใต้กับเอเชียใต้
ครับ
เราเริ่มมีความสัมพันธ์ทางด้านการค้าคนอินเดีย
อืม
นิยมมาถ่ายหนังในประเทศไทย
เยอะขึ้นเยอะนะ ครับ
long stay ในประเทศไทยแต่งงานในประเทศไทย
ครับอืม โอ้แต่งานนี่งานใหญ่มาก
ใช่ครับ
แต่ช่วงหลังมีคำใช้คำว่าอินโดแปซิฟิกมากขึ้นโดยเฉพาะ
อ่า
อเมริกาภายใต้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็เปลี่ยนคำว่าเอเชียแปซิฟิกเป็นอินโดแปซิฟิกเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
มีความหมายว่าอเมริกาจะดึงอินเดียเข้ามาเพื่อจะคานจีนอย่างนั้นเหรอครับ
ตอนนี้เป็น ถูกต้องครับเป็นมิตรสนิทกันมากเลย
อืมอืม
ใช่ใช่ก็โดยปกติ จีนก็ถูกขานโดยอินเดียซึ่งสหรัฐต้องการให้อินเดียขานจีนอยู่แล้ว
ครับอืม
นะฮะ อันนี้ก็เป็นที่รับทราบกันนะครับ
ครับอืมครับคิดว่าต่อไปไทยเราควรจะใกล้ชิดกับอินเดียมากขึ้นกว่านี้ใช่ไหมครับ
ขณะนี้เรามีความสัมพันธ์อินเดียค่อนข้างจะดีในหลายๆด้านนะฮะ
อืม
แต่อินเดียก็ถูกเรียกว่า ทรัพย์สมบัติใต้กองขยะ
ทรัพย์สมบัติใต้กองขยะ
<laughs> คือของดีในอินเดียเยอะแต่เรามองไม่ทราบไม่เห็นเพราะเรามองส่วนที่เป็น
จริงอันนี้จริง
คืออินเดียเวลา GDP โตคนยังงงยังไง
เออ
แต่วิธีการค้าเขาก็คือหนึ่งบรรทุกน้ำมันโดยใช้วัวเทียม
เออ
อะไรแบบนี้ของเขาอะ
เออ
วิธีการของเขาแต่ว่าโตต่อเนื่อง
ครับ
อินเดียถ้าเทียบกับจีนจะโตต่อเนื่องกับจีน จีน
ตัวมากกว่าใช่
โตมากกว่าเพราะจีนเป็นช่วงพระ
อัตราโต อัตราโตก็ยัง7%อยู่ใช่ไหม
เจ็ดกว่า 7.1
ของจีนขนาดลงมาเหลือ6กว่าๆแล้วเนี่ยนะ
อ่า
ครับอืม
ใช่ใช่คือระยะการเปลี่ยนผ่านอินเดียดี อินเดียดีแต่ว่าเขาโดยสรุปแล้วเขาบอกว่าถ้าจะเอา GDP มาพูดกันจริงเนี่ย อินเดียน่าจะตามจีนอยู่ประมาณ15 ปี
15 ปีแต่ว่าผมสังเกตว่า
อ่าครับครับ แต่ว่าอย่างอื่นอาจจะอ่า
ซอฟต์แวร์นี่นะช่วงหลังอินเดียนี่เก่งระดับโลกเลยนะครับ
ใช่อินเดียระดับโลก
ไปอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเห็นไหมครับว่า CEO ของหลายบริษัทที่เป็นไฮเทคเนี่ย
ใช่
เป็นอินเดียนะ
ถูกต้องโคคาโคล่าอะไรพวกนี้ก็ใช่อ่าครับ
เออ ใช่ครับ ครับอืมแล้วเขามีมันสมองในแง่ของไอที คณิตศาสตร์ธุรกิจนี่สูงนะครับ
ถูกต้องจะเห็นว่าหนังสือดีๆด้านคณิตศาสตร์อินเดียเขียนซะเยอะ
เออ
คนอินเดียเขียนคือเวลาเราอยู่อินเดียเราเห็นว่าคนอินเดียมันคิด ความไวพอๆคอมพิวเตอร์แหละเรื่องคิดเลข <laughs> เป็นนักคิดจริงๆที่
ใช่อ่าฮะ
เป็นคนช่างคิด
อ่าฮะ
คนอินเดียเนี่ยช่างคิดช่างพูด
ช่างพูดช่างคิด
ช่างบทกลบทกวี
เออใช่
ช่างต่อว่าพระพุทธพระเจ้าของตัวเองอะไรนะ
จะวิเคราะห์วิพากษ์ทุกอย่างอืม
<laughs> วิพากษ์วิพากษ์
อืมครับ
แต่ว่าข้อเสียของอินเดียคือว่า วรรณะมันยังทำให้คนก้าวพ้นไม่ได้
อืม ใช่
แม้ว่าตอนนี้ต้องการคนแรงงานเยอะขึ้นลดความเป็นวรรณะ
อืม
คล้ายๆต้องเอาทุกวรรณะมาทำงานมากขึ้นอันนี้ก็มีส่วนอยู่เพราะว่าชนชั้นกลางอินเดียเติบโตขึ้น
ครับ ใช่ อืม
หลายล้าน
ครับฉันก็ต้องดูผลการเลือกตั้งนะครับว่าโมดีจะ
ใช่ใช่
ได้อีกสมัยหนึ่งไหม
เออน่าสนใจครับ
เพราะว่าผมติดตามแกเป็นนักเล่น Twitter ด้วยนะเหมือนกับโดนัลด์ทรัมป์เลยนะ
ใช่ครับใช่ครับทวิตตลอดเวลา
เขาบอกว่าที่แกชัยชนะครั้งที่แล้วก็มาจากโซเชียลมีเดียใช่ไหม
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง
อืมอืม
ระยะหลังนี่ผู้นำชนะโดยโซเชียลมีเดียสักเยอะมหาดิษโมฮัมหมัดแล้วกันนะ
เยอะ <laughs>
<laughs> ใช่ฮะใช่ครับ
ใช่แม้กระทั่งในประเทศไทยด้วย
อ่าใช่เลยครับใช่เลยครับคุณสุชัยครับ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับอาจารย์จรัญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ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  <laughs>